โทรนะ
ว่าไงฮะ
ลิเกมึงยิ่งดึกเริ่มจะไม่เป็นลิเกกันแล้ว
เอาเขาเป็นหมอไง
เฮ้ยแล้วหมอปีพงปีพาดไม่เอามาด้วย
ผมมีครับผมหาไว้เท่าไหร่ล่ะ
ก็12 บาทนะ
โอ้โห เฮ้ยแม่มึงเอาเราปีพาดมาเปล่าวะ
เอามาพี่
โทรตามเลย
เดี๋ยว มาแล้วนะพี่พาด
มาแล้วนะครับวงดนตรีปี่พาทย์คณะเต็มเต็ง
อันนี้เต็มเต็งเป็นวงสาขาหนึ่งนะ สาขาสองนี่
ชื่ออะไร
สมประกอบศิลป์ ไอ้หนู
ไอ้จอดจอดบอกจอด
ถึงแล้วถึงแล้ว
เบรกเลยค่ะเบรกเลยค่ะ
ลงเลยลงเลยลงเลย
เดี๋ยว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 
อะไร
ไอ้เหี้ยต้องกูแล้วล่ะถ้างั้น เออเดี๋ยวโอ้โห เลิกไม่ได้หรือน่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมถือกัญชาโชว์
ปี เขาเป่าไม่ได้ดูดป่ะบอ
ไอ้เหี้ยนี่เขาเขี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นไรเนี่ย
ตาบอด
ตาซ้ายครับ
อ๋อเออตาซ้ายบอกเป็นไรตาขวาเอาใหม่เฮีย
หยอกหยอก
นั่งนั่งมึงมาทำอะไรเขาเนี่ย
ผิดพลาดครับพี่เอาหัวหน้าวง
หัวหน้า ไหนหัวหน้าไอ้เหี้ยที่หัวล้าน
ไม่ใช่เขาหัวล้านแต่เขาเป็นหัวหน้า
แล้วไม่ฉิงรูปร่างแปลกๆอะ
มันรองเท้า ไปชิงเลยไงแล้ว
ไม่รู้ไอ้เหี้ยเห็นถือมากับผิดพลาดไอ้สัสอ๋อฉิงนี่ไอ้ฉิง
แล้วไอ้คนตาบอดจะตีฉิงโดนไหมเนี่ย
เออ เดี๋ยวตาบอดตีฉิงมึงจะตีถูกเหรอไหนลองไง นั่นไงไอ้เหี้ยว่าแล้ว หัวหน้าเหรอ
ครับ
อ้าว ไอ้นี่บวชด้วยเหรอ
ไม่ได้บวชไม่ได้บวชครับ
แล้วเขาโกนหัวทำนี้อะไร
เขาไม่ได้โกน เขาเป็นมะเร็งเขาเป็นมะเร็ง
ไหนนะ
เฮ้ย มึงจำหลวงพี่สุทัศน์ไม่ได้เหรอ
ทำไปแล้วนี่หัวหน้าวงอ่ะ
หัวหน้าวงครับ
เอออันนี้ตีอะไรเนี่ย
ตีตะโพนครับ
เปิดเปิด ตะโพนตะโพนอันนี้ตี นี่ตีเก่งไหม
อ๋อมัน หูหูหนวก
โอ้โหเรื่องแล้วไอ้สัตว์ของเล่นเยอะจัง ตีหน้านะ หน้าตี
เพราะเวลาพูดต้องพูดใกล้ๆ
อ๋อไม่รู้
พูดใกล้ๆ ตีละนาดได้ไหม
มันคงไม่ได้ยินมันคงได้กลิ่นอย่างเดียวอะ
เออ
ไม่ใช่ มึงตีระนาดเองเหรอ นี่กูนี่ของจริงไอ้เหี้ย
เออทานโทษนะ
นะ
ทานโทษนะ
อ่า
เอากูสองคนเข้าก่อนไหมแล้วมึงเล่นกันก่อน
เอ๊ะสองชั้นสองชั้น
จริง
โอ้ยไม่ถูก
มันโกหกแล้วไหนบอกบอดตาเดียว
บอดสองตานั่นแหละ
เหรอ
อ่ะสองชั้น